พี่น้องคะสวัสดีค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นค่ะสำหรับบ้านพัก เอ บี แฟนคลับนับร้อยนับพันคนขาดต่างบอกว่า อยากจะให้ทางซอแอนบอสบอยฟ้องคนนี้จัง ให้เป็นเคสตัวอย่างหรือว่าให้ฟ้องย่ายอันนี้แน่ประมาณนี้พี่น้องค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ได้ไปเจอบุคคลท่านหนึ่งมาค่ะ เป็นบุคคลที่ไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่ลงคลิปเกี่ยวกับครอบครัวปุริสายครอบครัวของแบบว่าน้องเพชรน้องพลอยอย่างเงี้ยแม่แตนนางเสียยาแตนนางเสียนะพี่น้องคะหรือว่าบอสบอสแอนต่างมาคอมเมนต์อคติเกือบทุกโพสต์แล้วแฟนคลับบางคนได้เห็นก็ต่างไม่สบายใจรีบไปตอบกับยายท่านนี้โดยด่วนนั่นเองค่ะพี่น้องคะอ่ะเป็นใครอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นนะคะในเรื่องราวนี้เพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะแฟนคลับเนาะได้มีการพูดกันในบ้านพัก เอ บี นั่นแหละว่าเออเนี่ยทุกคน คนนี้เป็นอะไรมากหรือเปล่าสำหรับการที่มักเอาข่าววงในหรือว่าเอาข่าวที่ว่ามันไม่เป็นความจริงไปเผยให้กับทางเพจอื่นให้กับทางช่องอื่นอย่างเงี้ยให้เขาเกิดการที่ว่าเกิดความเข้าใจผิดกันในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะพี่น้องคะอ่ะอันนี้คือเป็นโพสต์นะคะจากที่ผู้ดูแลเนาะบ้านรัก เอ บี ค่ะเพื่อนออกมาโพสต์อันนี้คือเป็นเมื่อวานก่อนนะคะเนี่ยโพสต์เรื่องราวนี้เพื่อนนะคะบอกว่าขอให้ทุกๆคนนะคะขอให้ทุกคนอย่าแตกตื่นปล่อยให้เวลามันจัดสรรทุกคนสามารถคิดได้แต่ขอร้องอย่าคิดแทน เอ บี และพูดกันไปต่างๆนานาบางครั้งปล่อยให้เรื่องผัวเมียเขาบ้างนะคะอย่าไปกดดันในสิ่งที่เราอยากรู้แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือหัวใจ เอ บี ค่ะรักศิลปินอย่าทำลายพวกเขาเลยอ่าพี่น้องคะเป็นโพสต์นี้เนาะเพราะว่าได้ไปดูในเพจอ่าเป็นเพจดังเพจหนึ่งนะได้ทำการโพสต์ประมาณว่าเออเนี่ยทำไมได้ข่าวมาจากวงในว่าอ่าบอสเนี่ยงอนอะไรกันหรือเปล่าประมาณนี้นะคะในการที่ว่าเอองอนกันล้อผิดกันล้อในเรื่องราวนี้นั่นเองนะคะแล้วทีนี้แฟนคลับบางคนว่าโอ้โหข่าวค่ะมาจากคนนี้นั่นเองพี่น้องคะก็คือ มาจากคนเฟซสื่อพ่อย ใสนั่นเองค่ะพี่น้องคะก็ลองไปหากันดูแหละใครก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเฟซมาจากคนชื่อพลอยใสที่ณตอนนี้แฟนคลับหลายท่านหลายคนเนาะแบบว่าเออเนี่ยบอสออกมาฟ้องหน่อยเพราะว่าใช้คำที่ไม่โอเคใช้คำที่ใครก็เห็นต่างแบบว่าเขาอดว่าไหนพี่น้องคะว่าใช้คำที่รุนแรงคำที่แรงขนาดทางซอแอนประกาศแล้วว่าตอนนี้คือเตรียมในการที่ว่าอยากจะ ดูนะใครดูดคลิปมาหรือว่าใครพาดพิงถึงพูดเรื่องอะไรที่มันแบบว่าข่าวเท็จนะทางทนายก็กำลังทำการเรียบเรียงอยู่นั่นเองค่ะแล้วก็แฟนคลับก็นี่แหละหลายคนเหมือนกันค่ะว่าอยากจะให้ฟ้องคุณยายท่านนี้หน่อยเออให้แบบให้เขาได้จื่อให้จำเนี่ยเพราะว่า คอมเมนต์ คลิปอันไหนที่เกี่ยวกับทางซอทางบอสคือคอมเมนต์สนั่นไหวมากคอมเมนต์แบบใช้คำที่ไม่ดีมากนั่นเองค่ะเนี่ยเห็นแวบๆอยู่นะคะคนชื่อนี้ไปเม้นทิ้งบอมไว้ในคลิปยายแตนแสบจริงๆคนนี้อ่าตัวดีค่ะเนี่ยบางคนว่าโอ้ยเนี่ยอันนี้คือเป็นโพสต์จากคนชื่อพลอยใสพี่น้องขาเนาะเพิ่นบอกว่ามูเจ้าคิดไปเนาะว่าน้องแอนสิมีลูกเล่าสิมีใดจังใดเดือนหนึ่งแล้วพอกันอยู่บ่ถึงสามเทื่อเฮ็ดจังใดสิมีลูกผิดกันดูกระดอสามสี่มือเนี่ยประมาณแบบว่า ทำให้แบบ เอฟ ซี อย่างเราอ่ะมาเจอแล้วรู้สึกว่าอะไร เจ้าเป็นไผคือไม่หูจักเพิ่นดีปานนี้คือแบบว่ารู้ทุกเรื่องในการที่เขาผิดกันเขามาหากันเสียหูเบิดพี่น้องค่ะ เยอะมากในคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยการซื้อบัตรนะคะอันนี้คือจริงนะคะพี่น้องคะอย่าเชื่ออะไรถ้าไม่ใช่จากปากศิลปินอันนี้คือจริงพี่น้องคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรเลยนะคะพี่น้องคะในการที่ว่าอาจจะมีบางเพจหรือว่าบางคนเนี่ยยุยงทิ้ง อะไรให้เราสงสัยไว้นะคะที่สำคัญเรามาฟังจากปากศิลปินดีกว่าเนาะอ่าฟังจากปากศิลปินดีกว่าในเรื่องราวทุกเรื่องราวนั่นเองค่ะพี่น้องเนาะในเรื่องเล่านี่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินก็คือคือจังคนบาเนาะเสพข่าวให้มีสติเสพข่าวให้ว่ารู้ทีไปทีมาอย่าเพิ่งด่วนตัดสินในเรื่องราวนั้นนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยเนี่ยเรามั่นใจในความรักของ เอ บี เชื่อเชื่อในคนของเรานะคะเขารักกันอ่าจริงค่ะเยอะมากเชื่อในตัวบอสตัวซอค่ะและเชื่อในความรักที่มีให้กันมันคงแข็งแรงพอเป็นเรื่องธรรมดาของคู่ชีวิตค่ะเนี่ยจริงค่ะขอบคุณแอดมินนะคะที่ส่งข่าวว่ามันจะมีบางคนเนาะที่เพื่อนว่าไปไปไปหลงเชื่อในบางเพจที่ยังอ่าโพสต์แบบนี้อยู่เขายกตัวอย่างเพจหนึ่งเป็นเพจดังเพื่อนอ่าโพสต์ประมาณว่าอุ๊ยได้ยินข่าวมาว่าอ่า เอ บี หรือว่าบอยบอสบอยเนี่ยออกจากกลุ่มแล้วแบบออกจากกลุ่มจากบ้านฮักหรือเปล่าถอดแหวนมั่นอย่างเงี้ย พี่น้องเนาะคือจังมาแหละเสพข่าวให้มีสตินะคะเนาะ ในเรื่องราวนี้นั่นเองเออรักศิลปินไม่ save กันเลยใครกันนะเออเกิดอะไรขึ้นคะแต่ก็ อยากจะทำให้อยากอยากให้ซอแอนจริงๆพี่น้องคะอยากให้ซอแอนวัดบอยหรือว่าครอบครัวเนี่ยลองยกตัวอย่างมาสักหนึ่งคนในการที่ยังอคติอยู่เพราะว่ามันจะมีช่วงปีก่อนหรือเปล่าเนาะที่ทางซอแอนบอสบอยคือได้ไปจะจับเอามาเลยสำหรับคนที่ยังอคติคือเอามาเปิดใจเลยค่ะว่าเป็นอะไรอ่ะทำไมยังอคติทำไมถึงยังแบบไม่ทักมาด่ามาว่าอย่างนี้สุดท้ายก็ไหว้สวยรวยกระเช้าเหมือนเดิมทุกๆคนนั่นเองก็คือคนนี้น่าจะคิดแล้วล่ะพี่น้องคะจะคิดแล้วเนาะกับเรื่องราวที่ว่าโดนที่ทางบอสบอยซอแอนคือฟ้องไปแล้วที่สำคัญน่ะ เขาตามตัวได้ง่ายค่ะในโลกโซเชียลนะคะอย่าคิดว่าคุณโพสอะไรไปแล้วเขาไม่รู้นะคะทุกวันนี้คือเขารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนหมดเลยถ้าเขาจะสืบจริงๆในการที่ว่าเออเนี่ยคนนี้มาจากนี่ว่าเหมือนกับว่าการสร้างเนาะการสร้างการสร้างเอ็กข่าวหนึ่งอ่ะมันก็จะระบุที่ไปที่มาของเราเหมือนเดิมนั่นแหละว่าคุณสร้างอยู่ที่นี่นะอ่าคุณอยู่ที่นี่นะคือมันหลูหมดพี่น้องเนาะเสพข่าวอย่างมีสติคอมเมนต์อย่างมีสติในการที่คอมเมนต์อะไรก็ตามแต่อย่าพาดพิงให้คนอื่นเขาเสียหายนะคะพี่น้องคะเราคนหนึ่งแหละก็เป็น เอฟ ซี ทางบอสทางซอเหมือนกันก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์เนาะประชาสัมพันธ์ให้แฟนคลับที่ยังคิดแบบนี้อยู่หรือว่ายังเข้าใจผิดในเรื่องราวนี้ก็ขอให้แบบว่าคลี่คลายนะคะนะคะอย่าอย่าอย่าไปว่าอย่าอย่าคิดเยอะในเรื่องราวนี้ค่ะเราควรฟังจากปากของทางบอสทางซอดีกว่านะคะในเรื่องราวนี้เนาะพี่น้องเนาะเออเนี่ยหลายคนติดตามแอนบอยมานานมากหลายคอมเมนต์แสดงตัวว่าอยู่ในกลุ่มบ้านฮักแต่กลับไปคอมเมนต์กันสนุกปากในเพจหาแสงนั้นรักแบบไหนกันอย่าล้อเล่นกับความรู้สึกน้องๆอืมเป็นอะไรอีกคะเป็นแฟนคลับแบบไหนไปให้ข้อมูลกับเพจหวังทำลาย เอ บี ชัดๆนั่นเองแต่ก็นี่แหละเชื่อว่าทุกคนใครก็ตามที่อยู่ในบ้านฮัก เอ บี จะรู้นะว่าที่ไปที่มาข่าวเป็นมาอย่างไรในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะปากบอกว่ารักแอนบอยแต่เอาแอนบอยไปเล่ากับเพจอื่นให้เขาแบบว่า ให้เขาคิดไม่ดีอ่ะอืมนี่แหละ บอกว่ามีแฟนคลับไปเล่าอืมถ้าเป็นจริงๆจะไม่เชื่อคำพูดคนยุยงและเชื่อเพจต่างๆหนักแน่นจงเชื่อมั่นในศิลปินที่เราติดตามอ่าเนี่ยค่ะ เพจดังเพจนี้เล่นข่าวอยู่นะคะอยากให้บอสบอยซอแอนทำอะไรสักอย่างอย่าปล่อยให้เขาคิดกันเองอืมเยอะเยอะเยอะพี่น้องค่ะแล้วก็แฟนคลับคอมเมนต์เยอะมากๆเลยเนาะในเรื่องราวนี้ค่ะ เนี่ยเยอะ เห็นในเพจนี้บอกว่ามีแฟนคลับมาบอกว่าผู้ชายถอดแหวนแต่งงานสามวันแล้วแล้วไปพร่ำเพ้อในไอจีแล้วผู้ชายออกจากด้อมบ้านฮักใครส่งข่าวให้เพจนี้เนาะก็คือทางเพจดังนะคุณเอามาลงแล้วก็มีคอมเมนต์วิจารณ์ต่างๆนานามากมายเลยนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละเนาะเสพข่าวให้มีสตินะคะทุกๆวันนี้นะคะอะไรก็แบบ มันมันแบบว่าไม่ว่าคุณจะพูดจะโพสอะไรลงไปคือมันมันมันดังง่ายมันไปได้ง่ายว่าเหมือนกับว่านี่แหละเนาะทางบอสทางซอก็คือเป็นคนที่มีกระแสมาแรงระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ในเรื่องราวนี้แฟนคลับทุกคนก็อยากจะรู้อยากจะเห็นว่าที่ไปที่มาเป็นอย่างไรแต่ว่าโดยโดยสุดท้ายแล้วอ่ะก็ต้องฟังคำจากทางบอสบอยซอแอนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอย่าคิดเยอะค่ะในเรื่องราวนี้นะคะเสพข่าวให้สนุกเสพข่าวให้มีสติแค่นั้นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ